สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับดวงดาวเล่าเรื่องวันพิเศษมาก เพราะว่าวันนี้ช่องเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ฝนมาเสริมตัวเลขให้กับราศีทั้ง สาม ราศีที่เกริ่นไปแล้วข้างต้นนี้ ไงเรามารับฟังกันเลย
สวัสดีค่ะ อฝนออนอัญญา ได้รับเชิญจากช่อง Star Story และ YouTube ดวงดาวเล่าเรื่องนะคะ ให้มาเป็นเกสในการพูดและก็แนะนำในเรื่องของตัวเลขที่จะเสริมแต่ละราศีให้แข็งแกร่งในเรื่องอะไรได้บ้าง ถ้าในช่วงนี้และอิงกระแสก็คือจะต้องเป็นเรื่องของเศรษฐกิจและการเงินนะคะสามราศีที่ว่านั้นก็คือมีราศีเมษ ราศีสิงห์ และก็ราศีธนู ราศีเมษคือราศีต้นของจักรราศี ตัวเลขนำโชคที่จะหนุนในเรื่องของการงาน และก็ดึงดูดโชคลาภ หรือสนับสนุนในเรื่องของการเงินดึงเงินฟุกเงินก้อนเข้าได้แก่กลุ่มตัวเลขกวนอูนะคะ ก็คือ สามหกเก้า หรือ หกสามเก้า นั่นเองค่ะ ดีอย่างไร กลุ่มตัวเลขเหล่านี้คือจะทำให้ช่วยการทำงาน ให้เรารู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสดชื่น มีความขยันในการงาน ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และยังดึงดูดโชคลาภเงินฟุกเงินก้อน มีความคล่องแคล่ว ผู้คนสนับสนุนทุกวงการด้วยนะคะ ราศีต่อไปคือราศีธนู ราศีธนูนั้นเป็นราศีธาตุไฟ และดวงดาวที่ครอบงำราศีนี้ก็คือ ดาวพฤหัสบดีผู้ทรงภูมินะคะ ฉะนั้นตัวเลขที่ควรจะนำมาเสริมชาวราศีนี้ก็คือ กลุ่มตัวเลขที่ค่อนข้างจะดูยิ่งใหญ่ไปเลย เจ็ดแปดเก้า หรือพวก เจ็ดแปดเก้าห้า กลุ่มตัวเลขมังกร หรือจะเป็นแนวทรงภูมิแบบ หนึ่งสี่ห้า หรือ หนึ่งสี่ห้าเก้า แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สามารถแยกมาใช้เป็นคู่ได้นะคะ เช่น เจ็ดแปด แปดเก้า หนึ่งสี่ หรือ สี่ห้า แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้ สำหรับราศีสิงห์นั้น ตัวเลขหนุนดวงชะตาของชาวราศีนี้ก็ได้แก่ หนึ่งสี่หก สามหกเก้า จะเป็นกลุ่มตัวเลขหรือคุณจะลองใช้เป็นคู่ตัวเลขก็ได้ จะใช้แยกเป็น หนึ่งสี่ หกเก้า หรือ สามหก แบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มตัวเลขแล้วมันคือเป็นกลุ่มตัวเลขที่มันจะดึงดูดพลังได้มากขึ้น หรือบางคนก็จะใช้เป็น สี่ ตัวเลขก็ได้ เช่น หนึ่งสี่หกเก้า หรือ สามหกเก้าห้า ก็ได้ จะช่วยหนุนในเรื่องของเมตตามหานิยม การได้รับความเชื่อถือ การได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ผู้คนสนับสนุนทุกวงการและดึงเงินฟุกเงินก้อนเข้า ชาวราศีสิงห์นั้นเป็นราศีที่ค่อนข้างจะ เชื่อในศักดิ์ศรีของตนเอง รักศักดิ์ศรีของตนเองมาก รักตัวเองมาก รักเกียรติ แต่ถ้าจะใช้เป็นตัวเลขที่เดียวๆก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งหรือถ้าจะเป็นคู่อีกที่แนะนำเพื่อจะส่งเสริมความโดดเด่นของราศีสิงห์อีกก็หนึ่งเก้าก็ได้นะคะ เราจะสลับตำแหน่งเช่นหนึ่งเก้าหกสี่เช่นนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ
เป็นยังไงครับ รับฟังเสียงสดๆจากอาจารย์ฝนกันไปแล้ว ที่นี้สามราศีที่ได้กล่าวไปจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ส่วนใครที่อยากฟังเรื่องดวงรายวันหรือสนใจตัวเลขเข้าไปฟังกันได้ ผมจะแปะช่องไว้ให้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ